ครับ สวัสดีครับ ผมมิสเตอร์ Channel RL นะ โอ้โห แม่งโคตรร้อนเลย แต่ไม่เป็นไรนะ เพื่อ เอฟ ซี ทุกคนนะ ขณะนี้อยู่ที่ในงานนะฮะ สงขลาเออสงขลาสปีดเวย์ครับ ในงาน
เอหกศูนย์
อ่า BKK นะฮะ
จดไว้เลยเอหกศูนย์
Southern นะ สองพันสิบเก้า นะฮะ ขณะนี้อยู่ที่บริเวณสายประกวดนี่นะฮะกำลังดำเนินการอยู่นะ มาดูกันแล้วมีอะไรบ้างนะฮะ นี่ มาดูคันนี้นะเป็นป้ายมาเลเซียหรือเปล่าว่าป้ายไทยหรือว่าป้ายทองนะ แต่ว่าชอบนะ
อ่าเดี๋ยวใกล้จะจบแพ็กเกจแล้วก็รุ่นรุ่นไหนครับพี่อ้วน
นี่
เดี๋ยวผมมีอีกไหม
โอ้โห ใช้อิฐศาลาไทยด้วยนะฮะของแท้ด้วย
ยินดีต้อนรับสหายทลายบูดด้วยนะครับโอ้โหอาซีจัดเต็มเลยมาจากกันยงวัดนะครับ ในสาย
รุ่นที่หนึ่งกับรุ่นที่สามนะครับรุ่นที่หนึ่งกับรุ่นที่สามนะครับ
โอ้โหดูนะ ท่อเขานะ
รุ่นที่หนึ่งกับรุ่นที่สามเตรียมสมัครเลยฮะจบแพ็กเกจสิบสี่วินะครับ เปิดเลยของไอ้สั้น เบอร์หกสอง ปีหกสอง
โอ้โห มาดูนะมีดิจิตอลด้วยนะ
เอห้าสาม
ฝังลึกฝังลึก
ว่านี้ไม่รวมกับอ่าโอเคเลยอ่ะ สุดจัดประหลัดบอก
โอ้มาดูนะฮะ นี่คงจะใช้อะไรสักอย่างนะ คงใช้คาบูรุ่นใหญ่นะฮะ แล้วก็ตัวนี้เอา
ไปแล้ว
สุดยอดนะฮะ มันจะเอา คนไหนที่มีความรู้เรื่องนี้บอกแอดมินด้วยนะฮะ แอดมินไม่รู้นะ นี่ใช้
รุ่นที่หนึ่งกับรุ่นที่สามนะครับเตรียมตัวนะฮะเดี๋ยวผมไปอ่านนิดนึง
น้ำมัน ใช้น้ำระบายด้วยนะ ระบายความร้อนด้วย คงจะเจ๋งน่าดูนะ
เอ สี่หก ไม่เลยเดียว ไอ้คันนี้
นี่ โอ้โห จัดไปนะ
มามาตากล้องขอตากล้องหน่อยถ่ายรูปหน่อย
เป็นเป็นดิสใหญ่สุดยอดนะฮะดิสใหญ่ดูนะ
นี่หกหนึ่งไปเลยไอ้น้องแท็กเอมาเลยครับมาตากล้องอัดมาถ่ายรูปกับน้องเขาหน่อย อ่าเอาตรงนั้นแหละจอดตรงนั้นแหละ อ่าขึ้นมา อ๋อจะเอารถถ่ายด้วยเหรอ
อืม อิสราด้วยนะฮะ
แจกจริงนะครับแพ็กเกจนะครับสิบห้าวิเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะมีอีกไหมนะครับ
นี่
อ่าสิบห้าวินะครับ เอาขึ้นเลย
มองเห็นไหม เอฟ ซี นี่นะฮะ โอ้โห
เอ ห้าสี่ โอเคแล้วก็ หกสาม บีหกสาม
ก็อย่าลืมครับช่วยแชร์ต่อบอกต่อเล่าต่อและเป็นกำลังใจนะสำหรับช่างด้วยและสำหรับนะครับรถคันนี้ด้วยนะฮะ ก็ขอขอบคุณครับ ร้านช่าง สักคอหงนะครับแล้วก็ช่างเอกหาดใหญ่นะครับแล้วก็ช่างสอนนะครับที่ อุตส่าห์ให้เสื้อ แบรนด์ต่างๆให้แอดมินมาใส่นะครับ ขอบคุณครับ